หุ้น สาม เอ็ม ควรซื้อทันทีหรือไม่ สาม เอ็ม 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 สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เคยถูกมองว่าเป็นหุ้นบลูชิพที่มั่นคงแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีปัญหาใหญ่ๆเข้ามากดดันหุ้นของบริษัทกลุ่มบริษัทที่มีความหลากหลายนี้ต้องดิ้นรนกับยอดขายที่ซบเซาในสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่หนาวเย็นการเรียกคืนสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและคดีความหลายพันคดีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและการทิ้งสารเคมีอันตราย บริษัทได้ลดเงินปันผลในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่สิ้นสุดการครองตำแหน่ง Dividend King ที่ยาวนานและในเดือนเมษายนบริษัทได้แยกแผนการดูแลสุขภาพออกไปเป็นโซเวนทัม เอส โอ แอล วี ลบ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากช่วงขาขึ้นและขาลงในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาหุ้นของบริษัทก็เพิ่มขึ้นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณนั้นในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพิจารณาจากผลตอบแทนรวม รวมเงินปันผลประสิทธิภาพของดัชนียังคงเพิ่มขึ้นมากกว่ากลุ่มบริษัทขนาดใหญ่เป็นสองเท่า อย่างไรก็ตามธุรกิจของ สาม เอ็ม ค่อยๆมีเสถียรภาพขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยเหตุนี้นักลงทุนควรซื้อหุ้นของ สาม เอ็ม ในวันนี้เพื่อเก็งกำไรและคาดหวังว่าบริษัทจะเอาชนะความท้าทายต่างๆได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหรือไม่ เพราะเหตุใด สาม เอ็ม จึงทำผลงานได้ต่ำกว่าตลาด สาม เอ็ม จำหน่ายผลิตภัณฑ์มากกว่า หกหมื่น รายการสำหรับตลาดอุตสาหกรรมความปลอดภัยของคนงานและสินค้าอุปโภคบริโภคบริษัทพัฒนาผลิตภัณฑ์กาว สารกัดกร่อน แผ่นลามิเนต ฟิล์ม อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์และแม้แต่วงจรอิเล็กทรอนิกส์แบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภคที่มีชื่อเสียงที่สุดได้แก่ เทปกาวสกอต สกอตการ์ดและโพสต์อิทโน้ต ยอดขายของ สาม เอ็ม เติบโตอย่างรวดเร็วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจากช่วงเริ่มต้นของการระบาดใหญ่ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ยอดขายของบริษัทกลับชะลอตัวลงเนื่องจากอัตราเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก อุปสรรคเหล่านั้นส่งผลกระทบเป็นหลักต่อกลุ่มงานด้านความปลอดภัยและอุตสาหกรรมการขนส่งและอิเล็กทรอนิกส์และกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนกลุ่มงานด้านการดูแลสุขภาพซึ่งปัจจุบันคือโซเวนทัมก็มีความต้านทานต่อปัญหาดังกล่าวเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากการเติบโตของยอดขายของ สาม เอ็ม ชะลอตัวอัตรากำไรของบริษัทจึงลดลงเนื่องจากต้นทุนทางกฎหมายที่พุ่งสูงขึ้น ประการแรกบริษัทได้จ่ายเงินชดเชยเป็นจำนวน หกพัน ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเก้า สำหรับการขายที่อุดหูสำหรับการต่อสู้ที่มีข้อบกพร่องประการที่สองบริษัทตกลงที่จะจ่ายเงิน สิบสี่พัน ล้านดอลลาร์ในช่วงทศวรรษหน้าเพื่อทำความสะอาดแหล่งน้ำดื่มของสหรัฐที่ปนเปื้อนด้วยสาร พี เอฟ เอ เอส สารเพอร์ฟลูออโรโอริคอนและโพลีฟลูออโรอัลคินหรือที่เรียก